ที่เราซ้อมกันมี fartlek ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็มี challenge
มี challenge
สองอย่างเนี้ยมันมีวัตถุประสงค์ไง
Fartlek เนี่ยจริงๆคือมันคือ interval
อ่า
วิ่งเร็วสลับช้าแล้วเราพูดว่า interval เนี่ยครับมันมี 5 อย่างที่กำหนด 1 คือระยะทาง
อืม
ต้องชัดเจนอย่างเช่นเวลาเราวิ่งพี่ปอวิ่ง 400 เมตร
อ่า
มีระยะความเร็ว พี่ปอวิ่ง pace 4นี่สิ่งที่ต้องมีในพัก พี่ปอพักแบบไหน
อ่า
พักแบบอยู่กับที่พักแบบจ็อกกิ้ง
อ่าฮะ
นะแล้วก็จำนวน repeat
อืม
กี่ครั้ง
อืม
งั้นทั้งหมดนี้คือกฎเดียวกันแต่ว่า
อ๋อ
fartlek คือสิ่งเดียวกันเลยเมื่อกี้แต่ผมใช้ time
ใช้ time
ในการกำหนด ข้อดีของ fartlek เนี่ยนะครับก็คือกลุ่มที่ต้องวิ่งเห็นไหมเมื่อกี้เราวิ่งแบบใกล้เคียงกันไหมมันจะสนุก
อ่า อ่าอ่า
มันคือการเล่นเกมมันเป็นการลดความเครียดของการวิ่งเร็วของนักวิ่ง เพราะพอบอกวันนี้พี่ปอครับ 410 เที่ยว pace 3ครึ่ง เครียดเลย
วิ่งคนเดียวนี่เครียดเลยนะ
แต่ถ้าบอกว่าวันนี้ fartlek เดี๋ยวมีเพื่อนช่วยวิ่ง พี่ปอแบบมาไม่รู้เลย ผมต้องวิ่งเท่าไหร่แต่ในใจผมรู้แล้ว ผมจะให้วิ่งประมาณ 400 600 800 แต่มันสลับขึ้นมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่
อ่า
ฉะนั้นข้ออาจจะต้องที่ดีงามก็คือว่าเพื่อนที่อยู่ด้วยกันนะครับ ต้องใกล้เคียงกัน
ครับ
ต้องใกล้เคียงกัน
อืม
แล้วเวลา jog ครับ อาจจะต้องถ้าสมมติว่าผมปล่อยไป อันนี้มันก็อยู่ว่า อันนี้ fartlek แบบลักษณะที่โค้ชเป็นผู้นำผมอาจจะต้องพยายามที่จะให้สมมติว่ารอบแรกผมให้2นาทีให้เวลา jog เนี่ยผมอาจจะให้2นาทีครึ่ง
อ่า
recovery ดูจากกลุ่มแล้วกันพอสมมติว่าผมให้วิ่งอีกนาทีหนึ่งวิ่งเร็วเลยวิ่งเร็วนาทีนึงผมให้พักแบบนาทีครึ่ง พอรอบหลังผมให้วิ่งแบบ3นาที พักนาทีครึ่ง รอบนี้เหนื่อยเลยพอกลับไปรุ่นใหม่งั้นเราแทบจะไม่รู้เลย
อ่าอ่า
อีกอย่างข้อดีของ fartlek เมื่อเทียบกับ interval คือมันเป็นเกมที่วิ่งต่อเนื่องมันคล้ายเวลาวิ่งแข่งจริง
อ่า
จริงๆเวลาวิ่งแข่งจริงเราไม่ได้วิ่ง steady pace ก็ดี
ครับ
แต่การวิ่งเร่งและผ่อนเร่งและผ่อนเนี่ยมันทำให้เกิดการจัดการกับกรดแลคติกได้ดีกว่า นี่เป็นการจำลองไปในตัว
อ๋อ
แล้วการจำลองเกมนั้นพี่ปอเห็นว่าคนอยู่หน้านี่เราหน้าที่อย่างเดียวคือตาม
อ๋อ
นั้น mindset ของเราคือตาม
ตาม
แล้วเราก็ประเมินตัวเอง ฉันไม่ไหวถอยนะห่างนิดนึง
อืม
แต่พอเขาถอยมาเพื่อเข้าไป jog ใกล้ๆได้ถูกไหม
อ่าอ่า
นั้นเป็นเกมในการที่แบบฝึกตัวเอง ฝึก mindset ตัวเอง แต่ interval เนี่ยมันเป็น
อ๋อ
mindset มันเกิดขึ้นยาก อย่างเดียวคือคุณทำตามแผนที่ผมว่าคุณต้องวิ่ง3ครึ่งให้ได้ เพราะเป้าหมายของ interval แบบเร็วๆ คือเราต้องการ speed
อืม
ต้องการการสั่งการของกล้ามเนื้อแบบเร็วๆ ไม่ต้องมาสนใจเรื่องเกมใดๆ สนใจคือคุณวิ่ง 400 เมตร ผมต้องการ1นาที 30 วิ คุณทำให้ได้
อืม อ
พอืพักคุณ
ม
recovery ไหม2นาที ปรากฏว่าพี่บอก เฮ้ยโค้ชผมยัง recovery ไม่พอ 2นาทีครึ่ง เพราะผมต้องการ 400 ที่1นาที 30 วิให้ได้เป๊ะ งั้นเห็นไหมความต่างเห็นไหมครับงั้น
อ๋อ
mind game เนี่ยไม่ได้ แต่ว่า fartlek ได้ตรงนี้ แล้วก็สนุกด้วย
อ๋อ เออ
ผ่อนคลายกว่า
เออสนุกกว่าจริงๆด้วย
นะครับ ส่วน
challenge ที่วิ่ง 1,200
challenge เนี่ย คือจริงๆ ตรงนี้เราถ้าผมมองว่าถ้าเราอยากจะตั้งเป้าการแข่งขันหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ
ตัวการ challenge เนี่ยมันเป็นการ test ไปในตัวว่า
อืม
ถ้าคุณต้องการรู้ว่า 10 โลต้องจบเท่าไหร่ ตัว test จริงๆถ้าไม่ challenge จริงๆ test ไปในตัวก็ได้พี่ปอซ้อมมาสักพักหนึ่งการ
อ๋อ
test มันทำให้เรารู้ว่าปัจจุบัน performance เราอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมครับงั้นเอาไปคำนวณเพื่อจะสร้างเป็น5โลจบ10โลจบหรือมาราธอนจบอย่างเงี้ยมันก็จะได้เหมือนกัน
มันเป็นระยะที่พอดีพอดีที่เราจะประเมินตัวเองได้
จริงๆก็จะขั้นต่ำที่สุดประมาณ1กิโล1กิโล200เมตรอย่างเงี้ยครับ 1,200 1,000นี่น้อยแต่ถามจริงถ้าสมมติว่าใช้คำว่า
เอาขั้นต่ำที่สุด อา
challenge แบบ 100% เลยนะครับ
ครับ
ทุกคนใส่หมดเลย แต่บอกว่าพี่ปอครับวันนี้ test 5กิโล
อืม
นักกีฬาที่ไม่รู้จักกันเลยผมไม่รู้จักพี่ปอมาเลยเงี้ยผมบอกพี่ปอ test 5โล พี่ปอมาถึงคำว่า test 100% ใส่เต็มเลย อาจจะได้กิโลแรกอะเต็มที่
อา
4โลนี่คือเรียกว่าแบบ overtrain ของตัวเองแล้ว
อืม
งั้นผลการ test มันใช้อะไรไม่ได้
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าโลเนี่ยบอกพี่ปอเต็มที่แน่นอนคุณวิ่ง3รอบแบบเต็มที่เลย เต็มเหนียวเลยแล้วมันเป็น 100% จริงๆผมสามารถเอาตรงนี้นะครับประมาณการว่ามันคือแบบ 100% ของพี่ในระยะในการวิ่งแล้วผมเอามาผันเป็นตัว โซน3โซน 4
อ๋อผ่านเป็นแผนการซ้อมได้อ๋อ
ใช่ใช่ฉะนั้น ข้อดีของมันตรงนี้เพื่อเป็นการหนึ่งก็คือทำความรู้จักคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนแบบที่ 100% ได้จริงๆมันต้องสั้นนั้นนักกีฬาก็จะค่อนข้างจะทำได้ดีแต่ถ้าแบบโห5โลนี่
อา อ๋อ เพื่อให้โคชไปวางแผนต่อได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับงั้น
อืม
การที่จะวางแผนที่ดีก็คือต้องรู้จักนักกีฬาที่ดี
อา
นะต้องรู้ performance เขาดีๆนะว่าถ้าเราตั้งด้วย performance ที่จริงเนี่ยมันจะมักจะได้โปรแกรมที่จริง
อืม อืม
แต่เราตั้งด้วยความอยากเหมือนเดิมหนึ่งโค้ชผมอยากได้17นาที5โล ผมก็พี่ปอ
ยากมากเลยนะ
ได้ป่ะผมไม่รู้แต่พี่บอกเฮ้ยโค้ชผมต้องได้แต่ผมไม่รู้จักพี่ปอไงใช่ไหมครับแต่ถ้าการ
เออ
test ก่อนเนี่ย test สั้นไม่รู้จักเนี่ยหนึ่งก็คือ 100% ได้2บาดเจ็บอาจจะเสี่ยงน้อยกว่าแต่5โลใส่เต็มนี่โอกาสที่แบบ
อืม บาดเจ็บมีสูง
บาดเจ็บตั้งแต่เราเจอกันเนี่ยสูงกว่าใช่ไหมครับงั้น
อืม
เลยเอากิจกรรมตรงนี้มา adapt กับพูม่า
อ๋อโอเค
นะครับ
ได้ขอบคุณมากครับโคชครับขอบคุณสำหรับความรู้ครับขอบคุณครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับพี่